ฟันครับฟาดครับผมล่วงฟาดครับชกล่วงครับผม ไปเอาคนต่อไปครับเราไม่เอาคนเดียวนะเอาละไปลุยกันเลยเจ้า Mushroom Banshee แหมใครนึกภาพไม่ออกว่า Mushroom Banshee คืออะไรนะครับผมก็คือ วัวเห็ดใน Minecraft นะฮะ <laughs> นี่ผมลงทุนนั่งแต่งสีหุ่นให้เป็นลายวัวเห็ดใน Minecraft อ่ะเนี่ย <laughs> อ่ะไปลุยกันเลย Banshee เอาละ Mushroom Banshee stand by ไปลุยกันเลยครับผม พุ่งเข้าไปเลยครับพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยโอ้ยบูทหมดแหละ เอาละยังไงเพื่อเรา อัดไปฮะ ไม่โดน เปิดดาวโอวีครับ ฟันครับฟาดครับผม ฟันฮะต่อยชก อาจจะไปได้อู้ เพื่อน โอ้เต็มเลย อาจจะไปครับ ฉี่จะไปช่วยกันฉี่เข้าไปอาจจะไป โอ้ยหลัง ฟันครับฟาดแล้วผม ชก ชก อุ๊บ อาจจะไป อาจจะไป ฟันครับฟาดแล้วผมล่วง อาจจะไปครับ ทุบถอย อาจจะไปครับเฮ้ยไม่โดนฉี่เข้าไป ยังไงเฮ้ยอาจจะอีกทีหนึ่ง ค่อยๆเล่นครับ อาจจะไปอีก เปิดเราโอพีครับ หาเข้าไปครับได้อยู่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อาจจะไปไม่โดน ยังไงยัง อาจจะไปครับ ฉีกเข้าไปครับ นี่ไง ฟาดครับฟาด ชกชก โอ้ย เพื่อนเราทำเต็มที่แล้ว โดนเต็มเลย โอ้โดน Silver Bullet ยิง ยังไงโอ้ยฝั่งโน้นยังไงดีฮะ เอ้ยได้อยู่หรือเปล่าเฮ้ยเพื่อนเราแตกไปเยอะเนี่ย เอ้ยตอนแรกว่าเราได้เปรียบไม่ใช่เหรอวะทำไมไปมาเราเสียเปรียบวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองไปเกิดใหม่ครับรอแป๊บหนึ่ง กษัตริยายังไง กษัตริยาสู้อยู่ต้องรีบไปช่วยนะฮะ โอเคได้ assist มาครับผม ฟันครับ ถอย อัดไป อัดไปครับ อย่าให้เขาว่างได้ยิงนะฮะ อัดเข้าไปครับ เปิดเรา overheat นะ ปุ๊บถอยก่อนถอยก่อน เอายังไงยังไง เอาฝั่งนู้นเกิดมานะฮะถอยนิดนึง อาจจะไปครับ เอาเรียบร้อยนะฮะโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้วฉีดเลเซอร์ครับ อัดไปทีนึง ร่วงครับผม ฉีดเลเซอร์อัดฮะ โอ้ โอ้ยเพื่อน นายฟันผิดคนแล้วเว้ย อ่ะลุกขึ้นมาครับ อาจจะไป ฟันครับ หลบหลบ โอ้ย อาจจะไปฮะเอา อาจจะไป ล่วงครับผม อาจจะไปครับแหม่ไม่โดน เปิดเรา overheat นะ เฮ้ยไม่โดน โอ้ยกษัตริยาครับ ขี่เข้าไปฮะ อาจจะไป อาจจะไปฮะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยโอ้ยถอยโดนเต็มๆได้อยู่เปล่าเฮ้ยแต่ทำไมสกอร์มันไม่ห่างเลยวะ มันไม่ตามเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นมันเจ็บหลายตัวนะฮะเรายังไงเพื่อน ตั้งสติสู้ดีนะเพื่อนจ๋า ตอนนี้รอเกิดก่อนนะอ้าวรีบร้อยผมได้ assist มาหนึ่งตัวนะฮะเสร็จไปหนึ่งนะฝั่งนู้นเดี๋ยวเราต้องเก็บกษัตริยาครับ เพื่อนลงไปช่วยเลย ลงไปช่วยครับได้มาอีกหนึ่ง assist ครับผม ยังไง ลงไปช่วยครับมา ยิงอัดไปครับได้มาหนึ่ง kill อาจจะไป เลเซอร์อัดครับ นี่ผมเป็นหุ่นแดที่แทบไม่เข้าประชิดเลยนะ ยิงอัดไปครับ โอ้ยฝั่งเขาสั่ง airstrike ลงนะฮะ ยิงไปสักทีหนึ่งพอเป็นวิธีครับ แล้วก็ถอยนะฮะ ถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อน อ่ะถอยมาฮะ รอครับรอเนี่ยฝั่งนู้นเกิดมาแล้ว อาจจะไปฮะ แหละยืนแช่หลายๆคนเนี่ยอย่างชอบ อาจจะไป อ่ะเข้าไปครับ เอา กินหลบนิดนึง เอาละยังไงดี ยังไงดีฝั่ง ข้ามยังไง อาจจะไปครับ เลเซอร์อาจจะไป เดี๋ยวต้องรอ cover Banshee นะฮะไม่ใช่ cover Banshee cover กษัตริยา อาจจะไป เอายิงเรามาไม่อะไรครับ ยิงอัดยิงมาอัดเรามาเลยนี่ครับอัดเข้าไปเลเซอร์ อัดเข้าไปฮะ เปิดเราโอฮิต เปิดระบบ ATD ครับ ปุ๊บ อุ้ย โชกครับปรับล่วง ฟันฮะ เฮ้ย ฟันฮะโอเคได้อยู่ ยังไง เคาน์เตอร์ ทำไมฮะ ฟันฮะ ฟาดครับชกล่วงครับผม ไปเอาคนต่อไปครับเราไม่เอาคนเดียวนะฮะ ฟันฮะ ล่วงครับผม ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนสู้เขาเพื่อน fighting fighting เราเป็นกำลังใจให้ สู้มันโอ้มองไม่เห็นมุมนี้มองไม่เห็นเพื่อนยังไง ไหวอยู่นะเพื่อนไหวอยู่เพื่อนยังไหวอยู่เพื่อนไหวเปล่าไหวบ่ นะครับผมชนะนะฮะ <laughs> แหม โอ้เป็นการเล่นที่สนุกมากเลยอ่ะแมตช์นี้แม่งแบบโหซัดกันนัวๆเลยอ่ะ <laughs> นี่ครับผมเป็นไงฮะ Mushroom Banshee นะครับผม <laughs> โอ้ยได้ดาวทุกคนโอ้ยนี่ผม damage เยอะสุดเลยเนี่ยโอ้โห <laughs> แม่ได้ครับผมได้อยู่ขอดูสกอร์หน่อย นี่อันดับหนึ่งด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> โอ้ได้ยิงยับยับเลยนะครับผมเนี่ยปืนเนี่ยได้ใช้บ่อยแต่ไอ้พวกหมัดพวกกรงเล็บพวกดาบอะไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมคือปืนยิงได้ก็ยิงไปนะฮะดีกว่าแบบปล่อยให้ศัตรูเขาแบบอยู่ว่างๆเข้าไปฟันแล้วโดนเขาสวนนะอันนั้นก็ไม่เอานะฮะ ผมยิงได้ก็ยิงนะ ไม่เป็นต้องเอาดาบหรือเอากรงเล็บไปตบเขาซะหน่อยคือเวลาเล่นจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าตัวหุ่นเราอ่ะมันจะฟันแรงใช่ไหมแต่ทีนี้ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งนะครับผมที่จะเข้าไปฟันเขาได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ดูสถานการณ์ดีกว่านะฮะว่าสถานการณ์เนี่ยมันเอื้อต่อการเข้าไปประชิดหรือเปล่านะสถานการณ์แบบเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดผมเข้าไปประชิดเนี่ยคือยังไงผมก็โดนแน่ๆเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นเก่งนะครับผม ทำไปเล่นไปนะฮะฝั่งตรงข้ามนี่ก็เล่นใช้ได้นะผมก่อกลุ่มกันดีนะฮะแต่เขาพลาดตอนท้ายนะครับผม เอาละครับผมจบกันไปแล้วนะเป็นไงสนุกกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแหมเป็นไงบ้างครับผมกับพี่แบนชีเห็ดของเรานะฮะทำไมผมถึงเรียกว่าเจ้าพี่แบนชีเห็ดนะครับผมคือผมแต่งสีให้เหมือนเจ้า ไอ้ mushroom cow ใน Minecraft นะครับผม <laughs> สีมันขาวแดงไงผมก็แต่งสีให้มันเนี่ยแล้วผมปรากฏไม่คล้ายๆไปเลย <laughs> อ่ะแต่สีไม่สำคัญนะครับผมสำคัญคือเราก็โดนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เฮ้ยแต่ผมไม่โดนยับขนาดนั้นนะผมก็ทำประโยชน์ให้ทีมได้เยอะอยู่นะทั้งยิงทั้ง assist โอ้โหสารพัดเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> คืออยากให้รู้นะฮะว่าไอ้เจ้าแบนชีเนี่ยมันเป็นหุ่นสีแดงสายประชิดที่ตีแรงมากนะครับผมตอนเราเปิดระบบ NTD นะฮะแต่ที่ว่าเราจะเป็นต้องไปพึ่งพาระบบ NTD หรือต้องเข้าไปประชิดเยอะหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับผมคือเรา support ได้เราก็ support นะฮะปืนมีให้ยิงก็ยิงไปเถอะครับไม่ใช่เอาดาบเข้าไปฟันอย่างเดียวนะฮะ <laughs> มันจะเสียจังหวะนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะฟันแรงก็ตามแต่ทีนี้ว่าถ้าเรายิงเรื่อยๆคอยขัดศัตรูเรื่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทีมชนะมาสูงกว่านะครับผมเข้าไปฟันตรงๆเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์โดนเข้าสวนได้ไงเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้จะเข้าไปประชิดสักเท่าไหร่นะฮะในเกมนี้เนาะถ้าเกิดเจอทีมเล่นกันเป็นเนี่ย ไม่มีทางได้เข้าไปตีหรอกครับ มันยากถ้าเกิดเพื่อนไม่ช่วยอ่ะมันยากแต่ถ้าเพื่อนช่วยอ่ะแล้วเราเข้าไปหนึ่งหนึ่งอันนั้นได้อยู่แต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่ช่วยอันนี้ยากผมเลยแนะนำว่ามีปืนให้ยิงยิงไปก่อนแบบรอจังหวะดีๆค่อยเข้าไปฟันนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ